สวัสดีครับ ผู้ใหญ่สอนว่าไอ้หนูให้รู้ไว้ หากพวกมึงโตไปไม่ขัดสน มีทรัพย์สินมีตำแหน่งมีตัวตน มึงจะได้เห็นคนมาป้อยอ มึงยิ่งมีมึงยิ่งเด่นเป็นที่รัก เพราะเขาหวังมึงเป็นหลักพักพิงหนอ มึงยิ่งให้เขายิ่งรับไม่เคยพอ มึงอย่ารอเขาตอบแทนแสนยากเย็น ยามมั่งมีผู้มีหวังดีมีรายล้อม มีแต่ความชื่นชอบที่มึงเห็น พวกหน้าอย่างหลังอย่างมันเล่นเป็น มันจะทำตามบทเล่นเป็นสันดาน หากวันไหนถ้ามึงล้มมึงจมดิ่ง มึงจะเห็นความจริงสี่สถาน มึงจะเห็นธาตุแท้และอาการ <coughs> ของพวกเราบริวารรอบตัวมึง หนึ่งมึงเห็นเพื่อนที่ดีมีฉันทะ จะไม่หนีจะไม่ละเพราะไม่พึ่ง สองเพื่อนเลวแม้มันรวยไม่ช่วยมึง มันไม่อวยไม่ช่วยดึงออกอาการ พวกที่สามแม้มีน้อยคอยเคียงข้าง ถึงตกอับทรัพย์จางก็ยังหาร จะอยู่ด้วยช่วยพยุงพดุงงาน คอยรับใช้ไหว้วานพร้อมขานรับ พวกสุดท้ายร้ายชั่วน่ากลัวสุด มันจะลี้หนีมุด เหมือนไทยดับ มันจะพร้อมทิ้งมึงไปจะหายลับ ฝากมึงไว้ให้สดับปรับมุมมอง ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ <coughs> จงคิดอยู่เสมอว่าเวลาที่เหลืออยู่เรามี วันนี้หรือชั่วโมงนี้ จะรีบได้กระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มิใช่มานั่งโกรธนั่งเกลียดคิดริษยากัน เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆ รักคนที่ควรรัก แคร์คนที่ควรแคร์นะครับ